ช่วงนี้หนี้เยอะๆนะคะ มีแต่คนมาทวงหนี้ เราจะเจรจากับเจ้าหนี้ยังไงดีนะ การเจรจากับเจ้าหนี้นะคะ มาลองดูค่ะ ให้เลือกไพ่นะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สามค่ะ ใครที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ นี่เลย เขาบอกว่าให้คุณเจรจาด้วยการทำ haircut ค่ะ ก็คือเรามีเงินก้อนอยู่เท่าไหร่นะคะ ก็ลองเจรจากับเจ้าหนี้ดูว่าลดได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปปิดจบซะนะ ก็จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลาย แล้วก็การเจรจา haircut แบบ ตัดลดส่วนของหนี้สินลงมาเนี่ย ก็จะลดได้เยอะด้วย รับรองว่าลดได้เกินกว่าครึ่งแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เลือกใบที่สองนะคะ ใบนี้นะคะ เจ้าหนี้มาทวงใช่ไหม อืม ไปขอความช่วยเหลือค่ะ อา อาจจะไปขอความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือตัวเจ้าหนี้เองก็ได้นะคะ ขอผ่อนผันไปหน่อยนะ เออ คุณต้องเล่นลูกอ้อน ลูกแบบว่าไม่มี ไม่หนี แต่ว่าไม่มีจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาโทรมาก็รับสาย เขามาหาก็พูดคุยนะคะ ก็ลองเจรจาดี หรือจะให้ดีนะคะ ถ้าใครเป็นพูดตรงๆว่าช่วงนี้นี่นอกระบบเยอะใช่ไหม คุณก็อาจจะต้องแบบว่าหาไม้กันหมา เออ หาไม้กันก็คือหาคนที่ดูน่ากลัว ดูแข็งแรง ดูอะไรอย่างเงี้ยมา เอ่อ หลบหลบหลังเขาหน่อยนะคะ ให้เขามาช่วยนะคะ ก็อาจจะช่วยผ่อนผันได้นะ ส่วนใบที่สามใบนี้ค่ะ เขาบอกหนีไปเธอ หนีไป <laughs> คือหลบหน้าเจ้าหนี้ไปก่อนจ้า อย่าไปปะ อย่าไปปะทะเนาะ เออ มีตรงไหนให้หลบหลบไปก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีหรือพร้อมแล้วเนี่ยก็ให้กลับมานะคะ กลับมาเจรจามาพูดคุยมาใช้หนี้ เป็นหนี้ยังไงก็จ่ายนะคะ ไม่ได้ให้หนีไปเลยเนาะ หนีไปที่นี้คือหนีไปเพื่อตั้งหลักหาเงินแล้วก็กลับมาใช้หนี้ให้เขานะคะ โอเคนะ สามใบนี้นะคะ อ่ะ ส่วนเรื่องของโหงวเฮ้งการเงินนะคะ ถ้าคุณอยากจะเสริมแล้วก็ให้เน้นย้ำนะคะ ดูที่จมูกเป็นหลักเลยเนาะ พยายามนะคะ ถ้าจมูกหมองๆคล้ำๆเนี่ย พยายามขัดหน่อยนะ ลอกสิวออกนะคะ สิวเซียนทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งนะคะ การแต่งหน้าไฮไลท์สันจมูกหน่อยนะ มันจะได้ทำให้การเงินของเราเนี่ย เอ่อ คล่องตัวขึ้น และที่สำคัญใช้จ่ายอย่างประหยัดด้วยค่ะ